อำเภอทุ่งสงก็แค่ปากซอยยายหนวด วิว รถแป๊บเดียวพี่น้องเออ แล้วต้องร้องว้าว เปิดเทอมนี้ ใครยังไม่ได้ฉลองมาที่นี่เลยค่ะ เพราะนี่คือชาบูที่ถูกที่สุดในนคร มันเลว มันเลว บุฟเฟ่ต์แค่ 199 ที่ต้องว้าว ไม่ไหวแล้วแม่ แค่ 199 พี่น้องเออ ทานได้ทุกอย่างทั้งหมูเนื้อทะเล แล้วรีฟิลน้ำ 39 บาท ยังได้กุ้งชีสได้ชีส หม้อชาบูเลือกได้ถึงสามน้ำ เตาย่างไม่คิดเพิ่ม ทานได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลา แล้วยังได้พบกับเมนูทานเล่นอีกกว่า 30 อย่างพี่น้องเออ มันเลว มันเลว วันนี้มาที่ชาบูนายหนึ่ง อำเภอทุ่งสง นครศรีธรรมราช มาถึงตัวเมืองทุ่งสงค่ะ แวะที่ปั๊มบางจากตรงข้ามไทยสมบูรณ์ทุ่งสง แล้วเข้ามานั่งห้องแอร์เย็นๆ รับประทานชาบูหรอยๆ ที่ถูกที่สุด ชาบูนายหนึ่งจัดใหญ่จัดเต็ม แค่บอกว่ามาจากยายหนวดเมืองคอน ทานไปเลยค่ะ คนละ 199 ไม่จำกัดเวลา แต่ถ้าอยากรีฟิลน้ำดื่ม ของทานเล่น กุ้งชีสและชีสเพิ่มเติม จ่ายแค่ 39 บาทค่ะ แล้วกินจุๆ ไปเลยพี่น้องเออ เติ้นแลของทานเล่น คนมาจังหูคลักคลัก หลักฐานว่ากินกันได้นาน กินกันได้อิ่ม อิ่มหมีพีมันพี่น้อง ครบครันทั้งของหวานของคาวพี่น้องค่ะ และเติ้นไม่มาได้พรือ เติ้นแลตาเติ้นแล มาถึงแล้วใครอยากได้ชุดเปิดมาถ่ายรูปสวยๆ ก็มีให้นะคะ ที่สุดของความว้าวตรงนี้เลยค่ะ กุ้งย่างชีสกุ้งแม่น้ำตัวจัมโบ้ พร้อมเสิร์ฟทุกโต๊ะเสิร์ฟทุกวัน ไม่ต้องแย่งไม่ต้องแอบ กุ้งปลาหมึกหอยอาหารทะเล หมูสไลด์เนื้อสไลด์ให้กินแบบจุใจ น้ำจิ้มก็ไม่ธรรมดาเติ้นเออ มีทั้งซีฟู้ดสุดจี๊ด ซอสหม่าล่าสุดแซ่บ น้ำจิ้มงาหอมๆ น้ำจิ้มสุกี้แบบเข้มข้นค่ะ บอกเลยว่าฟินทุกคำ เตาย่างอินฟราเรดแบบนี้เราก็ไม่คิดเพิ่มนะคะ ย่างได้แบบจุใจกันไปเลยสำหรับคนชอบสายย่าง แล้วกุ้งชีสกุ้งแม่น้ำเขาก็เสิร์ฟให้ตลอดแบบไม่กักเลยพี่น้องค่ะ หันมาแลสายชาบูนะคะ ของเราไม่ใช่ธรรมดานะ เราได้ถึงสามน้ำ แล้วเรามีสี่น้ำซุปให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปดำ ซุปหม่าล่า ซุปน้ำใสดั้งเดิม หรือว่าซุปต้มยำแบบเข้มข้นค่ะ หมูเราก็มีหรอยๆ ให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นสามชั้นสไลด์ หมูสันคอ หมูสันนอก หมูเด้ง หมูหมักนุ่ม หมูหมักงา หมูหมักน้ำผึ้ง เฮ้ๆ แล้วทะเลก็ขนมาหรอย ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง เป็นหมึก หอยเชอรี่ หอยเชลล์ ปลาดอลลี่ แมงกะพรุน สาหร่ายวากาเมะ หนวดหมึกเรดาร์ ว้าย จังโอ้ ยายหนวดประทับใจทุกน้ำซุปค่ะ โดยเฉพาะต้มยำของเขาถึงเครื่อง กุ้งชีสพี่น้องเออ ย่างกับเตาอินฟราเรด มันพุ่งตุบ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 นะ ชีสเยิ้มแล้วชีสแท้ชีสหรอย จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเข้มข้น สูตรซี้ดซี้ดซาดของทางร้าน กุ้งกับเนื้อเต็มดีพี่น้องคะ หมายความว่ากินเต็มคำเต็มลำเต็มแหนบกันไปเลย ชาบูนี่เราก็ซดกันดังวูดสุดแล้วมันหรอย ในส่วนของหมูสไลด์นะคะ หมูสามชั้นสไลด์ สันคอ สันนอก สันใน กินกับน้ำจิ้มพี่น้องเออ พี่หนึ่งบอกว่า อยากให้ลองใส่น้ำจิ้มงาสักนิด แล้วก็บีบสุกี้ใส่ลงไปให้มากหวา ให้พี่น้องขา แล้วมันเข้ากันดังครก มันแทรก มันซึมลงไป <laughs> ในเนื้อหมูเอ หมดทุกจานที่ฉันกิน แล้วต้นแรกแต่ว่าไม่คุ้มปื้อยังได้เนื้อแล้วนะ เนื้อออสเตรเลีย เนื้อน่องลายโคขุน เนื้อริบอาย ลวกลงไป 5 วิค่ะ แล้วกินกับน้ำจิ้มสุกี้เข้ากันอย่างแรง จิ้มกับน้ำจิ้มงามั่งก็อาย <laughs> พี่น้องเออ ฉันฟิน หรือว่าจะเอาไปย่างบนเตาอินฟราเรดแล้วใส่ชีสสักนิด หมูสามชั้นสไลด์ก็ย่างเอ มันกรอบ มันสุกไวพี่น้องขา มันตอบโจทย์คนชอบปิ้งย่าง ชอบชาบูแบบฉันมากค่ะ ชาบูนายหนึ่งของเรานะคะ สาขาทุ่งสงนี่เปิดทุกวัน ตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 4 ทุ่มค่ะ แล้วยังมีสาขาจันดีด้วยนะคะ พี่หนึ่งใจดีน่ารัก เสิร์ฟให้ตลอด บอกว่ากินให้อิ่มนะน้องนะ แล้วอย่าลืมมาเที่ยวทุ่งสง มากินชาบูนายหนึ่งกันนะคะ